สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 6 ของ challenge แล้วนะคะ ในซีรีส์นี้นะคะ เราก็จะมาเน้นในส่วนของการสร้างหน้าท้องด้วยกันนะคะ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่เราทำไป แต่อาทิตย์นี้ก็จะมีความยากขึ้นอีก1 step นะคะ เพื่อท้าทายร่างกายของเราให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ให้หน้าท้องของเรา lean มากขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด 2 part ด้วยกัน part แรกเนี่ยจะเป็นในการ plank ซะส่วนใหญ่นะคะ อันเนี้ยในท่า plank เนี่ยเราจะได้หน้าท้องก็ไหล่แล้วก็แขนด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีท่านอนด้วยนะคะ ก็ถ้าพร้อมเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายด้วยกันเลยค่ะ โอเคสำหรับท่าแรกนะคะ จะเป็นท่า spider plank นั่นเองนะคะ เอามือของเราเนี่ยไว้ตรงกับหัวไหล่ค่ะ จากนั้นถอยเท้าออกไปเหมือนท่า plank นะคะ แล้วก็ดึงเข่ามาที่ศอกของเราค่ะ ซ้ายขวานะคะ จะเห็นว่าเราจะไม่เน้นความไวมาก แต่ว่าเกร็งหน้าท้องแบบสุดๆเลยค่ะ ดีมาก ดึงเข่าเข้ามา วันนี้บอกเลยว่าเมื่อยหน้าท้องต้นแขนแน่นอน อดทนไว้นะคะ ใครไม่ไหวเอาเข่าวางได้ หรืออยากทำแค่ท่าแพลงเฉยๆก็ได้เช่นกัน โอเค ทีนี้นะคะ ถอยมาค่ะ เราจะทำท่า walking plank นะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ไต่ไต่ไต่ไป แล้วก็แตะไหล่ แตะไหล่ แล้วค่อยๆกลับมา อึ๊บ เหมือนเดิม ไต่ไต่ไต่ แพลง แตะไหล่ แล้วก็ถอยกลับมา ทำให้ครบ 40 วินาทีนะคะ แตะ ถอย โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นท่าแพลงเหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้ก็คือเราจะทำท่า Superman plank ใช่ไหม ตอน spider plank นะคะ พูดผิด ตอนนี้เราจะบิดตัวค่ะ มาที่ศอกตรงข้ามนะคะ งี้ สุดยอดนะคะ เริ่มรู้สึกแล้วว่าหน้าท้องของเราเริ่ม burn ใน plank ท่าที่3 ต้นแขนตอนนี้คือ burn สุดๆเลย ทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องทำไว ท่าสำคัญที่สุด จำนวนครั้งไม่สำคัญ โอเค หมุนข้อมือเล็กน้อยนะคะ โหทำท่าแพลงหลายอันเนี่ยบางทีข้อมือเราก็อาจจะปวดได้นะคะ แต่เราก็หมุนให้เลือดมันไหลเวียน จากนั้นนะคะจะเป็นท่านี้ค่ะ เราจะทำทีละข้างนะคะ ท่านี้กลับมาแล้วก็เอาขาเดิม ท่านี้นะคะ เราได้ยืดหน้าท้องค่ะ เพราะหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปท่านอนกันแล้ว ท่านี้ช่วยยกก้นด้วยนะคะ ทำท่าเดียวได้หลายส่วนเลย โอเค ต่อไปสลับข้างเนาะ หมุนข้อมือค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อเลย balance ตัวดีๆ ตามองไปที่พื้นนะคะ ไม่ต้องทำแบบนี้เนาะ ให้คอเนี่ยไปแนวเดียวกับสันหลังของเรานะคะ เปิดไหล่ขึ้นมาสูงๆ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรานอนลงไปเลย ท่านี้นะคะ เราจะเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้ งอขาเล็กน้อย แตะซ้ายขวา ง่ายๆนะคะ แต่ว่าเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาเลย แล้วก็อย่าให้หลังล่างเนี่ยลอยออกจากพื้นนะคะ กดตัวไว้ กดหน้าท้อง กดหลัง ติดกับพื้นเกร็งหน้าท้องเสมอ แตะขึ้นมา
Don't let the dance stop, you're a murderer. You kill all my vibes, you a killer. Don't let the dance stop, you're a murderer. You kill all my vibes, you a killer.
โอเค ทีนี้นะคะ เราจะดึงขาเข้ามาทีละข้างค่ะ ดึงแล้วก็ปล่อย ตอนที่เราปล่อยนะคะ ส้นลอยจากพื้นเสมอค่ะ ไม่วางลงพักแบบนี้นะคะ ลอยขึ้นแล้วก็ดึงกลับไป ดึงกลับมาแบบนี้นะคะ ซึ่งนอกจากที่จะได้หน้าท้องแล้วเนี่ย ได้ส่วนของต้นขาด้วยค่ะ ลงไปแล้วดึง จับหน้าท้องตัวเองดูนะคะ ว่าเกร็งไว้หรือเปล่านะคะ ถ้าผ่อนไว้แสดงว่าไม่ได้ ต้องเกร็งนะ เกร็งเหมือนกับว่าจะมีคนชกเรานะ เกร็งไว้ เวลาจับมันจะต้องรู้สึกนะคะ เยี่ยม แต่เราทำทีละข้างค่ะ จะได้โดนเนาะ ต่อไปสลับข้างเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าเอาเข่าวางเด็ดขาด อย่าเอาเท้าวางพื้นเด็ดขาดนะคะ ถ้าพับมันจะง่ายขึ้นมาทันทีแล้วกลัวมันไม่โดนนะคะ ผ่อน ดึง
You're a murderer.
หายใจเข้าออกนะคะ อย่ากลั้นหายใจ อดทนไว้ อดทน อย่าเอาเข่าว่าง อย่าเอาเท้าวาง ดึงขึ้นไว้นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ดึงเสร็จแล้วเนาะ ก็จะอยู่ในท่านี้นะคะ เอาศีรษะของเราขึ้นมาจากพื้นค่ะ คือจะเห็นว่าหลังเราขึ้นจากพื้นเล็กน้อยนะคะ จากนั้นบิดไปซ้ายขวา ท่านี้นะคะ โดนข้างๆเต็มๆจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าหน้าท้องนะเราต้องเล่นวันละหลายๆชั่วโมงเลยไหม คือมันไม่จำเป็นนะคะ เล่นแค่นี้ก็พอค่ะ แค่เราต้องควบคุมอาหารเพิ่มเติมนะ ถ้ากินถูกต้องเล่นแค่นี้ก็เห็นผลได้แล้วโอเค ต่อไปนะคะ อีก3ท่า โททัช เหยียดขาค่ะ ใครเหยียดไม่ได้ งอขาอย่างนี้เล็กน้อยนะคะ จากนั้นเอามือของเรายื่นขึ้นมา แตะ แล้วก็ลง แตะค้างไว้ ลง แตะ 1 2 3 ลง นี่เวลาเราขึ้นนะคะ สะบักเราต้องขึ้นมาจากพื้นด้วยเนี่ย หลังบนก็จะห่างจากพื้นเล็กน้อยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าหน้าท้องของเราเนี่ยได้ใช้แรงจริงๆ ค้างไว้ ลง ขึ้นต่อ ค้าง เป็นไงคะ ได้อยู่เนาะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ reverse crunch ค่ะ จากตรงนี้แล้วก็ขึ้น กลับมา มา ท่ารองสุดท้ายนะคะ เต็มที่ยกก้นขึ้นมา เยี่ยม แตะ ทำช้ากว่านี้ได้นะคะ ลง ท่านี้คือโดนหน้าท้องล่างแบบสุดๆเลย 40 วินะคะ จัดไป เต็มที่ ส้นโดนพื้นแล้วขึ้นมาเลยค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปท่าสุดท้ายของเราค่ะ ก็คือเราจะ crunch แบบทั้งตัวอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เหยียดขา crunch มาอีก ถ้าใครที่เหยียดขาแล้วหลังลอยเนี่ย อยากทำแค่นี้ได้นะคะ ทำแบบนี้ก็ได้ คือได้มีค่าเท่ากัน เพียงแค่ว่าถ้าเราเหยียดขาเนี่ยคืออาจจะทำให้หลังแอ่นมากกว่านะคะ อาจจะทำให้ปวดหลังขึ้นมาได้ ท่าสุดท้ายแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยไปซ้ำที่รอบที่2เลยนะคะ กับหัวไหล่ค่ะ จากนั้นถอยเท้าออกไปเหมือนท่าแพลงนะคะ แล้วก็ดึงเข่ามาที่ศอกของเราค่ะ ซ้ายขวานะคะ จะเห็นว่าเราจะไม่เน้นความไวมาก แต่ว่าเกร็งหน้าท้องแบบสุดๆเลยค่ะ ดีมาก ดึงเข่าเข้ามา วันนี้บอกเลยว่าเมื่อยหน้าท้องต้นแขนแน่นอน อดทนไว้นะคะ ใครไม่ไหวเอาเข่าวางได้ หรืออยากทำแค่ท่าแพลงเฉยๆก็ได้เช่นกัน โอเค ทีนี้นะคะ ถอยมาค่ะ เราจะทำท่า walking plank นะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ไต่ไต่ไต่ไป แล้วก็แตะไหล่ แตะไหล่ แล้วค่อยๆกลับมา อึ๊บ เหมือนเดิม ไต่ไต่ไต่ แพลง แตะไหล่ แล้วก็ถอยกลับมา ทำให้ครบ 40 วินาทีนะคะ แตะ ถอย โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นท่าแพลงเหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้ก็คือเราจะทำท่า Superman plank ใช่ไหม ตอน spider plank นะคะ พูดผิด ตอนนี้เราจะบิดตัวค่ะ มาที่ศอกตรงข้ามนะคะ อย่างนี้ สุดยอดนะคะ เริ่มรู้สึกแล้วว่าหน้าท้องของเราเริ่ม burn ใน plank ท่าที่3ต้นแขนตอนนี้คือ burn สุดๆเลย ทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องทำไว ท่าสำคัญที่สุด จำนวนครั้งไม่สำคัญ โอเค หมุนข้อมือเล็กน้อยนะคะ โห ทำท่าแพลงหลายอันเนี่ยบางทีข้อมือเราก็อาจจะปวดได้นะคะ แต่เราก็หมุนให้เลือดมันไหลเวียน จากนั้นนะคะ จะเป็นท่านี้ค่ะ เราจะทำทีละข้างนะคะ ท่านี้กลับมาแล้วก็เอาขาเดิม ท่านี้นะคะ เราได้ยืดหน้าท้องค่ะ เพราะหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปท่านอนกันแล้ว ท่านี้ช่วยยกก้นด้วยนะคะ ทำท่าเดียวได้หลายส่วนเลย โอเค ต่อไปสลับข้างเนาะ หมุนข้อมือค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อเลย balance ตัวดีๆ ตามองไปที่พื้นนะคะ ไม่ต้องทำแบบนี้เนาะ ให้คอเนี่ยไป แนวเดียวกับสันหลังของเรานะคะ เปิดไหล่ขึ้นมาสูงๆ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรานอนลงไปเลย ท่านี้นะคะ เราจะเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้ งอขาเล็กน้อย แตะซ้ายขวา ง่ายๆนะคะ แต่ว่าเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาเลย แล้วก็อย่าให้หลังล่างเนี่ยลอยออกจากพื้นนะคะ กดตัวไว้ กดหน้าท้อง กดหลัง ติดกับพื้นเกร็งหน้าท้องเสมอ
You're a murderer.
แตะขึ้นมา
Killer. Don't let the dance stop. You're a murderer. You kill all my vibes. You a killer. Don't let the dance stop. You're a murderer.
โอเค ทีนี้นะคะเราจะดึงขาเข้ามาทีละข้างค่ะ ดึงแล้วก็ปล่อย ตอนที่เราปล่อยนะคะ ส้นลอยจากพื้นเสมอค่ะ ไม่วางลงพักแบบนี้นะคะ ลอยขึ้นแล้วก็ดึงกลับไป ดึงกลับมาแบบนี้นะคะ ซึ่งนอกจากที่จะได้หน้าท้องแล้วเนี่ย ได้ส่วนของต้นขาด้วยค่ะ ลงไปแล้วดึง จับหน้าท้องตัวเองดูนะคะ ว่าเกร็งไว้หรือเปล่านะคะ ถ้าผ่อนไว้แสดงว่าไม่ได้ต้องเกร็งนะ เกร็งเหมือนกับว่าจะมีคนชกเรานะ เกร็งไว้ เวลาจับมันจะต้องรู้สึกนะคะ เยี่ยม แต่เราทำทีละข้างค่ะ จะได้โดนเนาะ ต่อไปสลับข้างเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่าเอาเข่าวางเด็ดขาด อย่าเอาเท้าวางพื้นเด็ดขาดนะคะ ถ้าพักมันจะง่ายขึ้นมาทันทีแล้วกลัวมันไม่โดนนะคะ ผ่อน ดึง หายใจเข้าออกนะคะ อย่ากลั้นหายใจ อดทนไว้ อดทน อย่าเอาเข่าว่าง อย่าเอาเท้าว่าง ดึงขึ้นไว้นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ดึงเสร็จแล้วเนาะ ก็จะอยู่ในท่านี้นะคะ เอาศีรษะของเราขึ้นมาจากพื้นค่ะ คือจะเห็นว่าหลังดาวขึ้นจากพื้นเล็กน้อยนะคะ จากนั้นบิดไปซ้ายขวา ท่านี้นะคะ โดนข้างๆเต็มๆจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าหน้าท้องอะเราต้องเล่นวันละหลายๆชั่วโมงเลยไหม คือมันไม่จำเป็นนะคะ เล่นแค่นี้ก็พอค่ะ แค่เราต้องควบคุมอาหารเพิ่มเติมนะ ถ้ากินถูกต้องเล่นแค่นี้ก็เห็นผลได้แล้วโอเค ต่อไปนะคะ อีก3ท่า toe touch เหยียดขาค่ะ ใครเหยียดไม่ได้ งอขาอย่างนี้เล็กน้อยนะคะ จากนั้นเอามือของเรายื่นขึ้นมา แตะ แล้วก็ลง แตะค้างไว้ ลง แตะ 1 2 3 ลง นี่เวลาเราขึ้นนะคะ สะบักเราต้องขึ้นมาจากพื้นด้วยเนี่ย หลังบนก็จะห่างจากพื้นเล็กน้อยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าหน้าท้องของเราเนี่ยได้ใช้แรงจริงๆ ค้างไว้ ลง ขึ้นต่อค้าง เป็นไงคะ ได้อยู่เนาะ โอเคท่าต่อไปนะคะ reverse crunch ค่ะ จากตรงนี้แล้วก็ขึ้นกลับมา ท่ารองสุดท้ายนะคะ เต็มที่ยกก้นขึ้นมา เยี่ยมแตะ ทำช้ากว่านี้ได้นะคะ ลง ท่านี้คือโดนหน้าท้องล่างแบบสุดๆเลย 40 วินะคะ จัดไป เต็มที่ ส้นโดนพื้นแล้วขึ้นมาเลยค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปท่าสุดท้ายของเราค่ะ ก็คือเราจะ crunch แบบทั้งตัวอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เหยียดขา crunch มาอีก ถ้าใครที่เหยียดขาแล้วหลังลอยเนี่ย อยากทำแค่นี้ได้นะคะ ทำแบบนี้ก็ได้ คือได้มีค่าเท่ากัน เพียงแค่ว่าถ้าเราเหยียดขาเนี่ยคืออาจจะทำให้หลังแอ่นมากกว่านะคะ อาจจะทำให้ปวดหลังขึ้นมาได้ ท่าสุดท้ายแล้ว รอบที่2ผ่านไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างโอ้ยเหนื่อยสุดๆเลยนะคะ ปวดหน้าท้องมาก ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ก่อนไปอย่าลืม subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน 5 วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า FKD แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย